ยมดอกไม้ไหว้พระกันค่ะทุกคนจ้าตอนนี้ก็อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานิดนึงนะคะเพราะว่าภาคคลิปบนรถขนาดรถติดค่ะกลัวสาววิเลียเสียเวลากว่าจะถึงบ้านนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะหลับจะไหลนอนกันหมดแล้วนะจ๊ะตอนนี้ก็ให้พี่แม่บ้านมาช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะจัดเตรียมดอกมงดอกไม้จะแปลงร่างเป็นแม่ผีบ้านผีเรือนจัดดอกมงดอกไม้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปจัดดอกไม้นั้นขอเตรียมแจกันให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ขอพักโฆษณาสักครู่เพราะตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ทานอะไรเลยค่ะขอมาแวะทานข้าวสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเป็นลมลมตึ้งไปนะคะนมเนมจะมงจมูกพังหมดจ้าเออจะกินเป็นอาหารคลีนนะคะช่วงนี้ก็จะดูแลรูปร่างนิดนึงค่ะทุกคนเพราะอยากสวย สี่สิบ แล้วว่าแกสุขภาพสุขภาพก็ไม่ดีหลังเดินก็ปวดไปหมดนะคะแล้วก็มาจัดดอกไม้กันต่อดีกว่าค่ะทุกคนเดี๋ยวขอเอากล้วยไม้ลงแจกันก่อนนะคะเพื่อไปถวายพระจ้าซื้อกล้วยไม้มาสองชุดนะคะเอาไปไว้ที่ออฟฟิศแล้วหนึ่งชุดจ้าแล้วก็ได้เวลานะคะจัดดอกกุหลาบขาวถวายเทพค่ะเนี่ยเห็นไหมล่ะอีจอยซื้อมาสองกรัมมันก็เยอะไงแล้วมันก็จะเหลือไงเราจะทำยังไงเนี่ยแจกันมีอีกหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยดูที่แกเหลือเยอะมากปกติซื้อกำเดียวค่ะพอดีเป๊ะเลยนะคะนี่ซื้อมาสองกำจ้าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราไปหาแจกันดอกไม้ที่อาจจะมีหลงเหลืออยู่ในบ้านเนี่ยแหละแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะเอามาปักที่เหลือค่ะแล้วก็ไปวางโต๊ะกินข้าวอุ้ยเวลานั่งกินข้าวไปสูดกลิ่นดอกกุหลาบไปนี่คือชื่นใจเจงเลยนะจ๊ะอ่ะโอเคยัดๆไปให้ได้มากที่สุดค่ะทุกคนคืนมาแน่นใบอ่ะนี่ขนาดเด็ดใบออกแล้วนะคะรู้สึกว่ามันแน่นใบมากค่ะทุกคนใบจะเยอะแยะแต่แปะขายหมูไปไหนก็ไม่รู้จ้าเดี๋ยววันไหนนะคะจะไปซื้อดอกมงดอกไม้แจกันเนี่ยเดี๋ยวจะมาแอบทำเป็นแบบแม่ผีบ้านผีเรือนจัดแจกันดอกไม้ทั้งที่ไม่มีความรู้เลยค่ะแต่ชอบมากๆเลยนะคะอะไรที่เราไม่เคยทำเนี่ยมันก็ต้องทำมาแกนึกออกปะมันจะได้รู้ว่าเราทำได้หรือเปล่านี่ยังไม่จบค่ะกูจะเอาแจกันไหนปักอันนี้ก่อนนี่ พอไหมได้หรือเปล่าอีจอยหาเรื่องมาอืมมันได้เหรอมึงมันไม่ได้ <laughs> ทำยังไงดีล่ะเออไม่เป็นไรค่ะเราซื้อแจกันมาเพิ่มค่ะทุกคนนี่ก็คืออันนี้เลยนะคะจริงๆก็ตั้งใจใส่อันนี้แหละแต่คิดว่าถ้าใส่อันนั้นได้อะเราจะได้เอาเนี้ยใส่กุหลาบขาวที่มันเหลือนึกออกปะอุ้ยพอปักลงแจกันแล้วสวยมันดอกไม้ปลอมเลยอะแต่มันคือดอกไม้จริงจะบอกว่าดอกไม้จริงเนี่ยเวลาเรามองแล้วมันให้ความรู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยสดชื่นแจ่มใสซาบซ่ามากกว่าดอกไม้ปลอมแต่แค่มันจะต้องดูแลรักษานะคะแล้วก็ต้องเปลี่ยนบ่อยๆก็สิ้นเปลืองอะดอกไม้ปลอมมันก็อยู่ตลอดชีวิตอะนึกออกไหมล่ะกูจะให้เขานึกอะไรนักหนางงไหมเออเห็นปะสวยเอาไปตั้งตรงไหนดีวันนี้ไม่เป็นไรจัดไปก่อนเดี๋ยวมีที่ตั้งเองค่ะโต๊ะเตอะเยอะแยะมากมายแล้วเราก็ขึ้นมาจัดดอกไม้นะคะถวายพระถวายเทพกันดีกว่านี่คือห้องพระห้องเทพที่จอยบนเอาไว้ตอนแรกนะคะว่าถ้าจอยซื้อบ้านหลังนี้ได้จอยจะตกแต่งห้องพระห้องเทพสวยๆนะคะถวายแด่ท่านค่ะทุกคนและนี่ก็คือดอกไม้ที่จอยซื้อมาทั้งหมดเห็นปะพอมีดอกไม้เยอะๆในห้องพระห้องเทพแล้วมันดูสดชื่นน่ะทำให้เราเนี่ยอยากจะนั่งสวดมนต์ไหว้พระนานๆเลยค่ะจริงๆจะก็จะมีบ่อวางด้วยนะคะเวลานั่งไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นตุดอาจจะด้านได้นะคะถ้านั่งไหว้พระนานๆนะจ๊ะหลายคนก็จะบอกว่าแม่บูชาเทพยังไงอะทำไมขอพรแล้วได้บ่อยจังฉันก็ถวายน้ำถวายนมตลอดอะแกแล้วก็แบบอธิษฐานจิตนะคะขอเป็นเรื่องๆเช่นของเงินก็ของเงินของงานก็ของงานไม่ใช่ของเงินงานผัวพร้อมกันพาเทพปวดหัวจะไม่รู้จะช่วยอันไหนให้มันสำเร็จก่อนของเงินแกก็ขอไปเลยว่ายอดเท่าไหร่ภายในเมื่อไหร่เออของงานก็บอกชื่องานด้วยบอกตำแหน่งบอกเงินเดือนที่อยากได้ อย่างฉันตอนซื้อบ้านฉันก็บอกว่าฉันอยากซื้อบ้านหลังนี้เลขที่นี้หมู่บ้านนี้นู่นนี่นั่นแบบบอกรายละเอียดท่านให้ชัดเจน ขอทีละเรื่องได้แล้วค่อยแก้แก้แล้วขอใหม่โอเค you know understand yet ไม่ได้ขอรอบโลกทั้งผัวทั้งเงินทั้งงานทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง everything จิกาเบลใครจะไปช่วยไหวพระเทพเหนื่อยตายพอดี นี่คือเคล็ดลับในการขอแล้วก็พยายามนะคะไหว้ทุกวันไหว้ขอจนกว่าจะได้ นี่พวงมาลัยที่ฉันบอกว่าฉันน่ะชอบซื้อพวงมาลัยสวยๆมาถวายพระจ้า หอมด้วยนะคะ เป็นพวงมาลัยดอกรักหรือดอกมะลิวะเนี่ยดอกรักสิเดี๋ยวฉันจะซื้อดอกจำปีหรือว่าดอกจำปาเนี่ยแหละที่มันหอมๆมาแกมาตั้งด้วยนะคะ เวลาแบบนั่งไหว้พระมันรู้สึกสดชื่นจริงๆค่ะเห็นปะสวยมาก ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไหว้นะคะ เดี๋ยวตอนกลางคืนนะคะจะทำคลิปตอนไหว้พระไหว้เทพก่อนนอนให้ดูแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ต้องรีบออกไปสยามแล้วค่ะพาน้องนาโนนะคะ ไปช้อปปิ้งค่ะทุกคนจ๋าพนัดลูกไว้ว่าวันเสาร์เนี่ยจะพาไปช้อปปิ้งรอดูคลิปช้อปปิ้งกันอยู่หรือเปล่าถ้ารอดูคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยและจอยก็ตั้งศาลพระพิฆเนศนะคะ หินอ่อนหน้าบ้านแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นงานมูสูตร